พระเจ้าสถิตกับท่าน
และสถิตกับท่านด้วย
บทอ่านจากพระวรสารตามคำบอกเล่าของนบุญลูกา
ขอถวายพระเกียรติแด่พระองค์พระเจ้าค่ะ
เวลานั้นพระเยซูเจ้าทอดพระเนตรเห็นคนมั่งมีกำลังใส่เงินถวายลงในตู้ทาน ทรงเห็นหญิงม่ายยากจนคนหนึ่งใส่เหรียญทองแดงสองเหรียญลงในตู้ทานด้วยจึงตรัสว่าเราบอกความจริงแก่ท่านทั้งหลายว่าหญิงม่ายยากจนคนนี้ทำทานมากกว่าทุกคน เพราะทุกคนนำเงินที่เหลือใช้มาทำทานแต่หญิงคนนี้ขัดสนอยู่แล้วยังนำเงินทั้งหมดสำหรับเลี้ยงชีพมาทำทาน เพราะวาจาของพระเจ้า
ขอพระคริสตเจ้าทรงพระเจริญเถิดเชิญนั่ง
หลายๆครั้งเวลาที่เราฟังพระวรสารตอนนี้ว่าเอ๊ะใครใส่ทานอะไรยังไงเยอะแค่ไหนนะ บางที สิ่งสำคัญไม่ได้อยู่ที่ว่าใครใส่อะไร แต่สิ่งสำคัญในวันนี้ก็คือว่าพระเยซูเจ้ามองเห็น มองเห็นคนที่แม้แต่ว่าทำทานทำสิ่งเล็กๆน้อยๆ แต่ไม่ได้หมายความว่าทำสิ่งใหญ่ๆพระไม่เห็นนะเห็นเหมือนกันนะยิ่งเห็นเลยแหละนะแต่สิ่งเล็กๆน้อยๆเนี่ยพระเป็นเจ้าก็เหมือนกับว่าให้มีผลเช่นเดียวกันนะหลายปีมาละพ่อเป็นเณรอยู่ที่เนี่ยก็น่าจะยี่สิบห้า ยี่สิบเจ็ดปีที่แล้วนะพ่อก็มาสอนคำสอนมาเล่นออร์แกนที่วัดนี่เป็นเณรนะก็มีคุณป้าคนหนึ่งนั้น แบบก็แต่งตัวธรรมดานะครับแล้วก็เดินมาเหงื่อตกเลย นะแล้วก็มาบอกว่าถามหาคุณพ่อมา บอกไม่มีใครอยู่เนี่ยพ่อบราเดอร์นั่งเฝ้าอยู่ที่ออฟฟิศ นะ คุณป้าคนนี้ก็หยิบนะครับถุงออกมา แล้วก็เป็นเหรียญเงินนะเป็นเหรียญตังเก็บไว้แล้วก็บอกเนี่ยบราเดอร์ช่วยเอาไปบริจาคบ้านเณรหน่อยนะเป็นเงินอะไรนะวันละบาทใช่ไหมแต่ก่อนนั้นนะก็สามร้อยหกสิบห้าบาทก็ให้มาสี่ร้อยบาทนะบอกคุณป้ามาไงนั่งรถเมล์มานะบอกโอ้โหเก็บเห็นเศษเหรียญเห็นอย่างงี้เนี่ยนะ พ่อก็เลยแบบนับตั้งแต่วันนั้นนะเราก็เอาเหตุการณ์เนี่ยมาคุยกับเณรตลอดเลยบอกกับเณรนะสิ่งที่เราอยู่สิ่งที่เราเรียนหรือแม้แต่พระสงฆ์สิ่งที่เราทำอยู่เนี่ยนะมันมาจากสิ่งเล็กๆน้อยๆนะของพี่น้องสัตบุรุษด้วยที่เขาเสียสละที่เขาทุ่มเทมาเพราะความรักต่อพระเป็นเจ้า ในความรักต่อพระเป็นเจ้าสิ่งเล็กน้อยที่สุดที่เรากระทำเนี่ยพระเป็นเจ้ามองเห็นหมดและไม่ใช่แค่พระเป็นเจ้านะ พวกเราก็เห็นพ่อก็เห็นนะพ่ออยู่วัดนี้หลายปีพ่อสังเกตหมดนะสิ่งเล็กๆน้อยๆที่พี่น้องสัตบุรุษทำให้นะครับบางคนมาปุ๊บเห็นวัดไม่สะอาดก็เช็ดเก็บให้บางคนมาถึงหลังมิสซานะครับเก็บหนังสือนะเดินเก็บหนังสือให้ก็บอกอุ้ยทำไมเก็บอ่ะบอกเล็กๆน้อยๆนี่สิ่งนี้สำคัญมากหรือแม้แต่แค่กำลังใจ คำพูดเล็กๆน้อยๆที่เราจะให้กับผู้คนในชีวิตของเรากับลูกหลานของเรากับบุคคลที่เราคิดว่าเขาต้องการความช่วยเหลือสิ่งเล็กๆน้อยๆแบบนี้นี่พระเป็นเจ้ามองเห็นหมดพระเป็นเจ้าจดจำได้ เมื่อหลายปีมาแล้วนะก็มีคนจนคนหนึ่งเนี่ยเข้ามาแล้วพ่อก็ เห็นเขาเข้ามาถามหาตังค์นะพ่อก็บอกเอางี้เอาที่นี่ไม่ให้ตังค์นะเดี๋ยวจะตักข้าวมาให้เอาอาหารใส่ถุงมาให้เอาน้ำไปสองสามขวดนะ ก็นึกว่าไม่มีใครเห็นก็มีคนเห็นนะมีคนเห็นเขาก็มาถามพ่อบอกอุ้ยพ่อแบบที่นี่ทำแบบนี้ตลอดเลยบอกไม่ทุกๆครั้งที่มีคนจนมาเราให้เล็กๆน้อยๆเราดูแลเราไม่ปฏิเสธคนยากจนขอให้พี่น้องระลึกเสมอว่าสิ่งเล็กๆน้อยๆที่สุดที่เราทำกับ ผู้คนที่ต้องการความช่วยเหลือจากเราสิ่งที่เราทำได้ให้กับพระเป็นเจ้านั้นเป็นสิ่งที่มีค่ามากเพราะมาจากหัวใจของเราจริงๆมาจากสิ่งที่เนี่ยเรามีอยู่เป็นตัวของเรานี่แหละไม่ต้องอะไรมากมายขอให้ทุกๆวันเราทำทาน เล็กๆน้อยๆด้วยชีวิตของเราด้วยหัวใจของเราและพระเป็นเจ้าจะอวยพรชีวิตของเราทุกๆวัน ขอพระเป็นเจ้าอวยพระพรในพระนามพระบิดาและพระบุตรและพระจิต
อาเมน